สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับวิดีโอนี้ก็ตามที่คุณผู้ชม request มานะครับว่าอยากได้ข้อมูลจาก trailer ตัวแรกของ Grand Theft Auto 6 โดยข้อมูลทั้งหมดที่คุณผู้ชมจะได้รับชมจะเป็นการรวบรวมเนื้อหาจากสื่อต่างๆ ที่ผมไปค้นมาให้ ซึ่งก็จะประกอบด้วย IGN GameSpot GameRanx PC Gamer เว็บไซต์ augustman.com แล้วก็ GamesRadar ครับ เอาล่ะมาดูกันว่าตัวอย่างแรกของ GTA ในความยาว 1 นาทีครึ่งหรือว่า 90 วินาที เราได้ข้อมูลอะไรมาบ้างมาลองดูกันเลยครับ ประเด็นแรกเกี่ยวกับ location ของเกมในภาคต่างๆ นั้นทางผู้พัฒนาจะใช้เมืองที่แต่งขึ้นมาทว่าแต่ละเมืองก็จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมืองที่มีอยู่จริงในสหรัฐอเมริกาครับ Liberty City ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก New York City San Andreas ก็เป็นเมืองที่มีโครงสร้างพื้นฐานมาจากซานฟรานซิสโก หรือ Vice City ก็เป็นเมืองที่เป็นภาพสะท้อนของไมอามี่และเมืองที่ GTA 6 เลือกใช้ก็คือ Vice City ครับ การเลือกเมืองที่มีแรงบันดาลใจมาจากไมอามี่ที่ตั้งอยู่ในฟลอริดาเพื่อให้สอดคล้องกัน เพลงที่ใช้ประกอบ trailer ก็เลยเป็นเพลง Love is a Long Road ของ Tom Petty ซึ่งเป็นศิลปินที่มีถิ่นฐานบ้านเกิดมาจากฟลอริดา โดยมันจะมี Easter egg ในฉากที่ 2 ตัวเอกเปิดประตูเข้ามาปล้น บนประตูจะมีป้ายแปะคำว่า Petty Forever อยู่ด้วยครับ เพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานที่ก็คือนอกจากเมือง ทีมงาน Rockstar ยังระบุเพิ่มเติมให้เราด้วยนะครับว่ารัฐที่ Vice City ตั้งอยู่จะมีชื่อว่ารัฐลีโอเนดาข้อสังเกตที่ 2 บทสนทนาเริ่มต้น เผยชื่อออกมาแล้วนะครับว่าหนึ่งในตัวเอกของเกมในภาคนี้จะมีชื่อว่าลูเซีย เธอติดคุกด้วยโทษบางอย่างครับ เจ้าหน้าที่เอ่ยปากถามลูเซียขึ้นมาครับว่าเธอรู้ไหมว่าทำไมเธอต้องมาอยู่ที่นี่ จากนั้นหญิงสาวก็ตอบไปว่าอาจจะเป็นเพราะเธอโชคไม่ดีมั้ง การขึ้นด้วยบทสนทนาว่าทำไมตัวเอกจึงต้องมาอยู่ที่นี่ก็เป็น Easter egg ไปยัง trailer ตัวแรกของ GTA 5 ครับ บทพูดของไมเคิลก็จะคล้ายๆแบบนี้ เขาบอกว่าทำไมผมถึงมาที่นี่นะเหรอ คิดว่าคงเป็นเพราะอากาศดีละมั้ง
Why did I move here? I guess it was the weather.
ข้อที่ 3 โรงแรม Ocean View เราจะเห็นโรงแรมนี้ปรากฏอยู่ไกลๆในฉากนี้ครับ ซึ่ง Ocean View Hotel จะตั้งอยู่บริเวณพื้นที่ชายหาดของเมือง Vice City จาก GTA Vice City ที่นี่จะเป็น safe house แรกให้กับตัวเอกของเกมนะครับ นั่นเท่ากับว่าโรงแรมที่เคยปรากฏในปี 1984 จะยังดำเนินกิจการจนมาถึงช่วงเวลาปัจจุบันใน GTA ภาคที่ 6 ข้อที่ 4 บริบทของ 2 ตัวเอก มันค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าตัวเอกของเกมภาคนี้จะมีด้วยกัน 2 คน และพวกเขาจะเป็นคู่รักที่มีสถานะเป็นคู่รักจอมโจร อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวเอกที่เป็นผู้หญิงจะชื่อว่าลูเซีย ส่วนคนรักของเธอนั้นยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าชื่ออะไร ทว่าก็มีการคาดการณ์กับข่าวลือที่หลุดออกมาว่า ตัวละครผู้ชายจะมีชื่อว่าเจสันครับ การมีตัวละคร2คนก็ชวนให้เหล่าเกมเมอร์คาดการณ์กันว่า ตัวเกมในโหมด single player อาจจะรองรับระบบ co-op และประเด็นในเรื่องที่เข้มข้นในแบบฉบับของ GTA ก็มีเดาๆกันว่า ฉากที่เป็นจุดพลิกผันของเรื่องก็อาจจะเป็นฉากที่คู่รักต้องเผชิญกับความยากลำบากในช่วงที่ต้องหลบหนีตำรวจ หรือแม้แต่การฆ่ากันเองก็มีความเป็นไปได้ เพราะเราจะเห็นการเน้นย้ำด้วยคำว่า trust หรือว่าความเชื่อใจกันในตอนจบ trailer ซึ่งเหมือนบอกเป็นนัยๆว่า ความไว้ใจจะเป็นจุดแตกหักของตัวละครทั้งสอง ข้อสังเกตที่ 5 ภาพโปสเตอร์ที่ใช้โปรโมทเกม นอกจากจะบอกวันวางจำหน่ายแบบกว้างๆแล้วว่า GTA 6 จะ release ในปี 2025 ใกล้ๆกับข้อความเราจะเห็นข้อเท้าของลูเซียที่ติดตั้งอุปกรณ์บางอย่างเอาไว้ด้วย อุปกรณ์ชนิดนี้น่าจะเป็นเครื่องมือของตำรวจที่ใช้ติดตามควบคุมพฤติกรรมในช่วงที่ลูเซียได้รับการปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำครับ เธออาจจะถูกกักบริเวณ หรือว่าควบคุมให้อยู่ภายในพื้นที่ที่ทางการกำหนดไว้ เช่นเครื่องติดตามที่เราได้เห็นมาแล้วในภาพยนตร์ MCU หลังจาก Civil War จบลง ตัวละครที่ได้รับโทษจะได้รับการติดตั้งอุปกรณ์ลักษณะแบบนี้ไว้ที่ข้อเท้าของพวกเขานั่นเอง เอาล่ะทีนี้เรามาไล่ดูตั้งแต่ช่วงแรกของ trailer ไปจนถึงตอนจบกันนะครับว่าแต่ละช็อตนั้นให้ข้อมูลอะไรกับเราบ้าง ข้อมูลที่ 6 จะเป็นรถบรรทุกที่แปะป้าย Patriot ซึ่งเป็นแบรนด์เครื่องดื่มมีฟองภายในเกม แบรนด์นี้จะปรากฏครั้งแรกใน GTA 4 ซึ่งสามารถหาซื้อได้จากร้านอาหารภายใน Liberty City ครับ อีกทั้งเครื่องดื่มแบรนด์นี้ยังมาปรากฏใน GTA 5 ด้วย ข้อที่ 7 เสาสัญญาณวิทยุที่ปรากฏในฉากหลัง ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก WTVY TV Tower โครงสร้างที่สูงที่สุดในฟลอริดาครับ ข้อมูลบอกว่าความสูงของ tower นี้นั้นสูงกว่าทุกอาคารในนิวยอร์กซิตี้ ส่วนระยะความสูงจะอยู่ที่ 1,901 ฟุต หรือว่า 579 เมตร ฉะนั้นการปรากฏของอาคารเสาสัญญาณลักษณะแบบนี้ใน GTA ก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าเราอาจจะสามารถปีนขึ้นไปบนนั้นเพื่อกระโดดโรยตัวลงมาได้ ข้อที่ 8 หอสังเกตการณ์ในทัณฑสถานจะปรากฏให้เห็นจากไกลๆ โดยเราจะเห็นอาคารหลังนี้จากมุมมองของลูเซียในซีนถัดมาด้วย จุดที่ 9 จะเป็นฉากมุมกว้างที่แสดงให้เห็นภาพของทะเลและชายหาดของ Vice City ครับ กราฟิกน้ำทะเลที่ทำออกมาได้สมจริงสวยงาม ในทะเลก็จะมีฝูงปลาโลมาและก็ฉลามให้เห็น ส่วนท้องฟ้าก็จะมีฝูงนกที่กำลังบินผ่าน บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของโลกในเกมครับ ในขณะเดียวกันที่นี่ก็เต็มไปด้วยผู้คนที่มาท่องเที่ยว โดยเราจะได้เห็นกิจกรรมต่างๆของตัวละครในฉากนี้ เช่นคนที่กำลังพ่นสเปรย์กันแดด สองคู่รักที่กำลังวิ่งจ็อกกิ้งไปพร้อมกับสุนัขสายพันธุ์ชิวาว่า สามสาวที่เดินชิลไปบนชายหาด หรือว่าตัวละครในมุมขวาที่กำลังถ่ายภาพในมุมมองใหม่ๆ 10 The Maverick เฮลิคอปเตอร์ที่ปรากฏใน GTA เกือบทุกภาคครับ โดยภาคแรกที่มียานพาหนะชนิดนี้ก็คือ Grand Theft Auto Vice City มีบริษัท Western Company และ Buckingham เป็นผู้จัดจำหน่าย ส่วน GTA ที่ไม่มีเฮลิคอปเตอร์แบบนี้ก็คือ Grand Theft Auto Advance และ Grand Theft Auto Chinatown Wars ครับ ข้อที่ 11 Dodo Airplane บินมาพร้อมกับป้ายโฆษณาที่เขียนบอกว่า 919 Vice City เราจะ 69 ไปทำไม ถ้าเราสามารถ 919 ได้ Dodo Airplane จัดเป็นเครื่องบินที่อยู่คู่กับ GTA มาตั้งแต่ Grand Theft Auto 3 ครับ และได้รับการยกระดับขึ้นในเกมภาคที่ 5 และ Grand Theft Auto Online โดยบริษัทในเกมที่จัดจำหน่ายเครื่องบินชนิดนี้ก็คือ Mammoth ข้อที่ 12 Leoneda จะมีพื้นที่ชนบทด้วยนะครับ ส่วนตัวผมสนใจพื้นที่เหล่านี้นะ เพราะเป็นการสำรวจเส้นทางธรรมชาติ ประทับใจตั้งแต่ตอนเล่น Red Dead Redemption 2 แล้วละครับ เพราะ Rockstar Game ออกแบบพื้นที่ทางธรรมชาติได้ดีมาก มันจะมีพวกสัตว์หายาก สัตว์ในตำนาน รวมทั้ง quest ลี้ลับให้เราได้ทำซึ่งสนุกมากๆ การที่ Leoneda มีพื้นที่ในลักษณะแบบนี้ ก็เลยทำให้ผมตื่นเต้นกับ GTA 6 ยิ่งขึ้นไปอีกครับ ทีนี้การมาของเขตชนบทก็ย่อมต้องมีสัตว์ต่างๆ ให้เราได้เจอด้วย โดยเราจะได้เห็นนกฟลามิงโกและก็จระเข้ ส่วนในแง่มุมของยานพาหนะทางน้ำก็จะมีเรือชนิดต่างๆ และก็ hovercraft ที่เป็นตัวเลือกในการเดินทาง 13 ฉากขับเรือจะมีด้านหลังเป็นเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ พร้อมกับโลโก้เจสแซมและก็บิลโก้ บริษัทขนส่งสินค้าจาก Grand Theft Auto 5 แล้วก็ Grand Theft Auto Online ครับ 14 จะเป็นซีนที่ลูเซียกำลัง enjoy กับการนั่งรถ พร้อมกับมีผู้ชายอีกคนที่อยู่จากรถอีกคันกำลังหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายภาพของเธอ ฉากนี้ก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ก่อนเธอติดคุก หรืออาจจะเป็นช่วงที่เธอพ้นคดีมาแล้วก็ได้ ซึ่งถ้าให้ผมคาดเดานะครับ นี่อาจจะเป็นช่วงชีวิตก่อนได้รับโทษ หญิงสาวอาจจะมีชีวิตที่ดีงามมาตลอด กระทั่งจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นหลังจากที่เธอติดคุก เธอก็เลยผันตัวเองมาเป็นโจรก็เป็นไปได้ ข้อที่ 15 รายละเอียดบนป้ายบอกเส้นทางบนถนนจะระบุสถานที่ 4 แห่ง ได้แก่ Kelly County Vice City International Airport Stockyard Downtown และ Catalan Boulevard Kelly County คือเมืองเล็กๆที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของรัฐลีโอเนดาครับ มันเป็นสถานที่ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Collier County ในรัฐฟลอริดา ส่วนการมีอยู่ของสนามบินก็สร้างความคาดหวังให้ผมเหมือนกันนะครับว่าเราอาจจะได้บินไปยังรัฐใกล้เคียง หรือว่าพื้นที่พิเศษที่จะเป็นเนื้อหาในเกมหลัก หรือว่าจะเป็น DLC ที่ปล่อยออกมาหลังจากนั้น 16 ย่าน street art และโซนแต่งรถจะเป็น location ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากย่านวินวูดในไมอามี่ที่นั่นจะมีกำแพงที่ถูก paint ด้วยภาพศิลปะที่สวยงามมากมายครับ ส่วนในเกมที่นี่จะเป็นพื้นที่ที่ตัวละครสายแต่งรถนำเอารถของพวกเขามาปรับแต่ง 17 Night Life นั้นเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ขาดไม่ได้ของ GTA ครับ และใน trailer ก็แสดงภาพกิจกรรมในบาร์ การจัดปาร์ตี้ หรือว่าแม้แต่สตริปคลับก็มากันแบบครบถ้วนกระบวนความ อีกทั้งข้อความในบาร์ก็บ่งบอกสถานะของบาร์เปลือยแห่งนี้ได้เป็นอย่างดี กับข้อความ Make it rain on Monday ที่สื่อถึงการโปรยเงินเปย์เงินแบบจัดเต็มให้กับสาวๆในร้าน ข้อที่ 18 ฉากมุมสูงในช่วงกลางคืนของ Vice City บริเวณเกาะรูปทรงคล้ายสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะเป็นภาพสะท้อนของ Biscayne Island ที่ตั้งอยู่ในส่วนหนึ่งของไมอามี่ครับ ข้อสังเกตก็คือเราจะเห็นสนามเทนนิสในฉากนี้ด้วย ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ครับว่าการแวะมาตีเทนนิสที่นี่ก็อาจจะเป็นกิจกรรมยามว่างของตัวเอกนั่นเอง 19 ตัวอย่างรถที่ปรากฏใน trailer ก็มีหลากหลายแบบเลยนะครับ อาทิเช่นรถสปอร์ตสีขาวรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นเดียวกับ The Cheetah ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Ferrari Testarossa The Cheetah ปรากฏครั้งแรกใน GTA Vice City ครับ ฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่รถรุ่นนี้จะกลับมาอีกครั้งในภาคที่ 6 หรือว่าในฝั่งรถตำรวจก็มีหลากหลายรุ่นเลยนะครับ เช่น Ford Crown Victoria Dodge Challenger หรือว่า Ford Explorer ข้อที่ 20 ในฉากเดียวกันนี้เองที่เราจะสังเกตเห็น NPC ขอทานที่นั่งอยู่บนถนน ที่พิเศษก็คือบนไหล่ของเขาจะมีอีกัวน่าเกาะอยู่ด้วย เสมือนเป็นตัวบ่งบอกว่าพี่แกน่าจะมีพื้นเพมาจากย่านชนบท พอเข้ามาในโซนเมืองก็เลยพาเพื่อนกิ้งก่าเข้ามาด้วยครับ การปรากฏของตัวละครในลักษณะแบบนี้ก็สะท้อนความหลากหลายด้านประชากรให้กับเกมนี้ได้เป็นอย่างดีเลยครับ 21 ภาพจากมุมสูงทำให้เราได้เห็นสภาพภูมิประเทศที่เป็นหมู่เกาะของ Vice City ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจาก The Florida Key หมู่เกาะปะการังที่ตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งทางใต้ของฟลอริดาครับ สังเกตว่าเกาะส่วนหนึ่งจะเชื่อมด้วยสะพานที่ทอดยาวข้ามทะเล ได้เห็นฉากนี้ผมก็คิดนะครับว่า ถ้าเราได้ทดลองขับรถผ่านสะพานเหล่านี้ไปยังเกาะต่างๆ ก็น่าจะเป็นกิจกรรมที่ฟินใช้ได้เลย โดยเฉพาะเกมเมอร์สายท่องเที่ยวสำรวจแผนที่ครับ 22 ปาร์ตี้บนชั้นดาดฟ้าอาคารก็เป็นฉากที่สะท้อนความเป็นอยู่ที่หรูหราของลูเซีย ในขณะเดียวกันซีนนี้ก็แสดงให้เห็นศักยภาพของ engine ที่ใช้พัฒนากราฟิกที่สามารถทำให้ผมเคลื่อนไหวได้เป็นธรรมชาติ นอกจากนั้นชุดว่ายน้ำของเธอยังระบุชื่อแบรนด์ SN ที่ย่อมาจาก Sesanta Nove แบรนด์แฟชั่นที่ปรากฏครั้งแรกใน GTA 5 และ GTA Online แหมเห็นแบรนด์แบบนี้ก็อดคิดถึงแบรนด์กระเป๋าสตางค์เท่ๆไม่ได้เลยนะครับ และนั่นก็คือ GIAN FERRENTE นั่นเอง สุดยอดกระเป๋าสตางค์ GIAN FERRENTE ครบเครื่องทั้งการออกแบบที่สวยเท่เฉียบคมใช้ได้ทุกสถานการณ์ ผลิตจากหนังวัวแท้นำเข้าจากอิตาลี โดดเด่นเรื่องเทคโนโลยี RFID ที่ช่วยป้องกันข้อมูลความปลอดภัยของบัตรสำคัญที่คุณเก็บไว้ในกระเป๋า และการออกแบบที่เน้นความบางเพียง 0.5 เซนติเมตร เก็บสบายทั้งกระเป๋ากางเกงหรือว่ากระเป๋าเสื้อ GIAN FERRENTE มีคอลเลกชันให้เลือกมากมาย แต่ละรุ่นก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เช่นเบอร์โต โรมานีและที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยก็คือวิสโก อีกทั้งทางแบรนด์มีบริการสลักชื่อลงบนกระเป๋าให้ด้วย สั่งซื้อได้แล้วที่เว็บไซต์และ Shopee ของ GIAN FERRENTE แน่นอนว่าใช้โค้ด The Moof รับส่วนลดพิเศษ 100 บาทไปเลยครับ 23 ป้ายสนามบินที่เขียนว่า Vice City ก็เป็นการออกแบบที่เหมือนกับป้ายสนามบิน Miami Airport 24 โซเชียลมีเดียจะมีบทบาทมาก ๆ ในเกมภาคนี้นะครับ โดยเราจะได้เห็นภาพที่นำเสนอผ่านระบบสื่อออนไลน์ในเกม ที่ชวนให้คิดถึง Facebook Reel TikTok และก็ IG Story ซึ่งวิดีโอบางส่วนก็เหมือนจะเป็นการล้อมีมวิดีโอในชีวิตจริงด้วย วิดีโอที่ดูน่าสนใจก็จะเป็นภาพของจระเข้ที่รุกล้ำเข้ามาในอาณาเขตที่อยู่อาศัยของผู้คนใน Vice City ครับ มันบ่งบอกถึงอันตรายที่สามารถมาเยือนได้ถึงบ้าน และจระเข้ยังเป็นสัตว์นักล่าที่เราเจอบ่อยๆ จากในเกม Red Dead Redemption ภาคที่ 2 อีกด้วย หรือว่าจะเป็นวิดีโอจาก Body Camera ที่ทีมตำรวจบุกจู่โจมเข้าไปในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง มุมกล้องในซีนนี้จะเป็น first person นะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นการบอกแบบอ้อมๆว่า GTA 6 จะมีทั้งมุมมองบุคคลที่ 1 และบุคคลที่ 3 25 สภาพอากาศ จากข้อมูลนั้นบอกว่าฟลอริดาเป็นพื้นที่ที่มีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วครับ ชั่วโมงก่อนอาจจะเป็นฟ้าสดใส ทว่าพายุฝนลมกรรโชกแรงนั้นสามารถถาโถมเข้ามาในแบบที่เราไม่ทันตั้งตัว 26 วิดีโอที่มีคนออกมากำเป้าบนถนนก็มีคำบรรยายบอกว่า ในรัฐลีโอเนดา การออกมาแสดงท่าทางแบบนี้นั้นแปลว่าขอโทษด้วยครับที่ผมขับรถไม่ดี ซึ่งก็น่าจะเป็นคำบรรยายที่เอาฮาซะมากกว่า เพิ่มเติมก็คือตัวละครนี้จะสวมเสื้อลายจระเข้ที่บ่งบอกความชุกชุมของสัตว์นักล่าสายพันธุ์นี้ที่จะปรากฏภายในเกมครับ 27 โพสต์อันนี้บอกว่าขอให้ไปสู่สุคตินะรูดี้แล้วเจอกันบนสวรรค์ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ารูดี้จะหมายถึงตัวละครที่กำลังเกาะประตูรถที่กำลังวิ่งไปด้วยความเร็วคนนี้หรือเปล่า นอกจากนั้นการที่เขาสวมผ้าพันคอสีแดงเอาไว้ก็ชวนให้คิดถึง The Cuban Latin Street Gang ที่เคยปรากฏตัวมาแล้วใน Grand Theft Auto Vice City และ Grand Theft Auto Vice City Story ครับ ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันครับที่แก๊งนี้อาจจะยังคงอยู่จนมาถึงช่วงเวลาปัจจุบัน ซึ่ง The Cuban จะเป็นปรปักษ์กับแก๊ง The Cholos ที่ต้องการยึดครองสร้างอิทธิพลบนพื้นที่ Little Havana 28 Chilly Billy Mud Club กลุ่มคนที่ชื่นชอบการลุยโคลนกลุ่มนี้น่าจะเป็นแก๊งออฟโรดของเกมภาคนี้ครับ Car Culture ยังแสดงผ่านฉากที่มีการรวมตัวกันของผู้คนในเกม สะท้อนถึงความหลากหลายในสังคมคนรักรถ และอาจจะยืดยาวไปจนถึงการแบ่งเป็นก๊วนป่วนเมืองก็เป็นไปได้ เพราะนอกจาก Chilly Billy มันยังมีอีกกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า High Roller อีกด้วยครับ 29 คุณป้าค้อนคู่ก็เป็น Easter egg ไปยังเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นใน LA เมื่อมีการบันทึกวิดีโอผู้หญิงคนหนึ่งที่ถืออาวุธชนิดเดียวกันออกมาไล่เพื่อนบ้านไปจากพื้นที่ของเธอ 30 ป้ายโฆษณายาแองสติแพนพร้อมกับสรรพคุณที่ระบุว่ายาตัวนี้จะรักษาอารมณ์ของคน ผมรู้สึกว่าแองสติแพนอาจจะมีบทบาทในเนื้อเรื่องหลัก หรือปรากฏใน side quest ที่ 2 ตัวเอกจะเข้าไปพัวพันได้เหมือนกันครับ 31 Weasel News ก็เป็นสำนักข่าวที่ GTA ตั้งขึ้นมาเพื่อล้อเลียน Fox News ในชีวิตจริง 32 ตัวละครผมสีม่วงที่มาพร้อมกับรอยสักมากมายบนใบหน้าและลำตัว ก็เป็น Easter egg ไปยังไมอามี่โจ๊กเกอร์จากชีวิตจริง เขาคนนี้มีชื่อว่าลอเรนซัลลิแวนในวัย 29 ปีครับ เขาถูกตัดสินความผิดในข้อหาพกปืนในที่สาธารณะ พร้อมกับเล็งมันออกไปยังท้องถนนที่รถสัญจรไปมา โทษของเขาได้รับการตัดสินให้รอลงอาญา 2 ปี เอาละและประเด็นสุดท้ายก็คือกำหนดการวางจำหน่ายของ GTA 6 ก็คือปี 2025 โดยจะลงให้กับ PlayStation 5 และ Xbox Series ก่อน ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะ GTA 5 ก็ลงให้กับคอนโซลก่อน ทีนี้ถ้าคาดการณ์ช่วงเวลาที่จะลง Grand Theft Auto 5 วางจำหน่ายในเดือนกันยายนปี 2013 และ Red Dead Redemption 2 วางจำหน่ายเมื่อตุลาคมปี 2018 ฉะนั้นผมให้เร็วที่สุดก็คือปลายปี 2025 นะครับ แล้วก็ยังไม่ตัดโอกาสในการเลื่อนด้วยเช่นกัน ทีนี้ในช่วงครึ่งหลังของวิดีโอ ผมก็จะแปะ trailer ซับภาษาไทยเอาไว้ให้ แต่ก็ขออนุญาตเปลี่ยนเพลงนะครับ เพราะว่าตัวเพลง original นั้นติดลิขสิทธิ์นั่นเอง นอกจากนั้นก่อนจากกันไปก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมที่กำลังหาซื้ออุปกรณ์ไอทีเป็นของขวัญปีใหม่ก็ต้องคิดถึง Advice นะครับ หรือว่าจะเป็นแว่นกรองแสงสีฟ้ามาถนอมสายตาในตอนใช้งานคอมพิวเตอร์ก็ต้อง Ophtus เท่านั้น เอาล่ะวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน สวัสดีครับ ครบเครื่องเรื่อง IT ก็ต้อง Advice เท่านั้นครับ โดยเฉพาะเดือนธันวาคมสำหรับแฟนๆแบรนด์ HP ทาง Advice ก็มีโปรโมชั่นส่วนลด 5%เพียงใช้โค้ช HPX The Moof HP นั้นเป็นแบรนด์เก่าแก่ในวงการ IT ที่มีจำหน่ายตั้งแต่ PC Set แล็ปท็อป มอนิเตอร์ และปรินเตอร์ผู้ชมที่กำลังหาซื้ออุปกรณ์ IT ใหม่ต้อนรับปีหน้า และสนใจแบรนด์ HP ก็อย่าลืมเอาโค้ดส่วนลดนี้ไปใช้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะ นึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ Ophtus รุ่น Spitfire แว่นตาเกมเมอร์ที่ผมใส่แล้วดูหนังเล่นเกมได้นานขึ้น วัสดุทำมาจากสแตนเลสชนิดพิเศษ เปี่ยมไปด้วยความแข็งแรงทนทาน แต่ก็ยืดหยุ่นต่อแรงกระแทกทนต่อการบิดงอ นอกจากนั้นถ้าใครมีค่าสายตาก็แวะไปวัดแบบละเอียดได้ที่ Ophtus สาขาสยามครับ ส่วนโค้ด The Moof ลด 100 บาทเหมือนเช่นเคย ยิ่งถ้าเป็นลูกค้าเก่าทาง Ophtus ก็จะมีแจกของเรื่อยๆด้วยครับ